แปดคนสุดท้ายซ้อมร้องเพลงเตรียมขึ้นโชว์บนเวทีพร้อมกันอีกครั้งก่อนที่บูมและภูมิจะปล่อยของชิงแชมป์ The Star Idol คนแรกของเมืองไทย และยังมีเซอร์ไพรส์จากรุ่นพี่ The Star ที่ขนทัพมาโชว์แบบจัดเต็มอย่างคับคั่งวันอาทิตย์นี้ค่ะ
อาทิตย์นี้ต้องบอกว่าพวกเราทั้ง แปด คนจะกลับขึ้นไปยืนบนเวทีในฐานะ The Star Idol อีกครั้ง จะมีโชว์สุดพิเศษมากมายที่เราได้เตรียมไว้ นอกจากโชว์ของพวกเรานะครับ จะมีโชว์จากพี่ๆ The Star ด้วยนะครับ ที่จะมาสร้างสีสันบนเวทีให้พวกเรา และที่สำคัญก็ยังจะมีโชว์รอบชิงของน้องภูมิและน้องบูม ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้ด้วยนะครับ
กบทรงศิลป์และเจเจพิพัฒน์ยกนิ้วให้กับยูจีนธนานัทที่พยายามทุ่มเทให้กับตัวละครพินโยในวิมานทราย จนทำให้แฟนๆรักและสงสารในเวลาเดียวกัน ทั้งที่เป็นผลงานละครเรื่องแรกค่ะ
ผมว่าน้องเล่นได้ดีมากเลยนะ เราก็เป็นคนที่มองน้องอยู่ตลอดเวลาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นตามอย่างที่เรื่องต้องการอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นพีเรียดนิดนึงเพราะฉะนั้นภาษาพูดคำพูดคำจามันก็จะเก่าเป็นอุปมาอุปไมยมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะยากสำหรับเด็กวัยรุ่นสมัยนี้
เวลาผมนั่งนั่งอ่านอ่านอยู่ ทุกคนเขาก็เห็นว่าเออผมกำลังเครียด ทุกคนก็มีความมาปลอบมาแบบเอ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมแบบทำให้ผมรู้สึกเอ้ยไม่เป็นไรนะเพราะเราทำได้ก็คืออยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนในกองในเซตที่แบบว่าทำให้ผมได้มาถึงวันนี้
relax โอ้ย
เพราะว่าเหมือนแบบว่าทุกคนให้กำลังใจผมแล้วผมรู้สึกว่าอยากมาทำงานด้วยอยากร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ